คอยได้สามร้อยเพราะว่าอันนี้ยังไม่หมดนี่ไง เนี่ยกล่องยังไม่หมดเลยพอดีเหลือบไปเห็นเนี่ย มันลงพับอันนี้ไม่ได้มันลงทับกล่องนี้ไม่ได้ เนี่ยกล่องมันยังไม่หมดไงมันมันลงทับถุงม่วงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฟีดไม่ดัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว เอ ไอ ก็หาว่าเราทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จ ไม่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 ให้ความร่วมมือกับกับระบบ TikTok ต้องให้ถุงมองถุงลงหมดก่อนถึงลงได้ เป้าหมายไม่เป็นไร แต่กล่องต้องให้ลงก่อน พี่บัวแหนมหมดหรือยังเดี๋ยวส่งแหนมให้ฟรี พี่บัวแหนมหมดหรือยังเดี๋ยวส่งแหนมให้ฟรี อย่าอย่ามาอยู่ใกล้ๆกล้องเดี๋ยวคนหอมแก้มหนูก็ว่าแล้วเย็นแก้มวุบวาบวุบวาบ พี่ขึ้นแล้วไม่ลงมานี่หนูจะตีให้ลงเอง มามาอยู่ใกล้ๆหนูนี่นะหนูจะตีให้ลงเลยพี่ ให้เหลือแต่ตอตุ๊กติ๊ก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  เออมันลงยากนี่มันมาอยู่ใกล้ๆหนูนี่ ให้เหลือแต่ตอเลยตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก เดี๋ยวพี่ช่วยตี <laughs> มีคนหอมน้ำลายเต็มจอ เกิน โอ้โหจะไปมัวเหลี่ยมอายทำไมแล้วพี่โชคเอ้ยจะห้าสิบแล้วนะ โอ้พี่ไม่ใช่สิบแปด จะห้าสิบแล้วนะพูดอะไรมาก็มองไปเห็นถึงไส้ไก่นู่นแล้ว รุ่นนี้แล้วจะห้าสิบแล้ว ไม่ใช่สิบแปดจะได้อินอินโดเนะอยู่อ่ะจะได้พูดอะไรมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาพูดอะไรก็ไม่รู้อันนี้อย่านะ อย่านะ สิบสี่เค ห้องนี้ไม่มีแม่ไม้พี่ ไม่มีแม่ไม้ ไม่มีแม่ไม้ มีแต่ไม่อยากเอา พี่บอลที่บอกมี ห้องนี้แม่ยัง